จุลลปโลภนชาดก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้กระสานจะสึกเหมือนกันรูปหนึ่งจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าอภิชมาเนวาริสมิงดังนี้ได้ยินว่าพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้น ผู้ถูกนำมาที่โรงธรรมสภาว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสานจะสึกจริงหรือเมื่อภิกษุนั้นทูลรับเป็นสัตย์แล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุชื่อว่าหญิงเหล่านี้ย่อมทำสัตว์ผู้บริสุทธิ์ให้เศร้าหมอง ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้สัตว์ผู้บริสุทธิ์อันมีในกาลก่อนก็ทำให้เศร้าหมองเหมือนกัน อันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนแล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีเป็นผู้ไม่มีพระโอรสจึงตรัสกับนางสนมของพระองค์ว่าเธอทั้งหลายจงกระทำความปรารถนาเพื่อให้ได้บุตร นางสนมเหล่านั้นจึงพากันปรารถนาบุตรเมื่อการล่วงไปด้วยอาการอย่างนี้พระโพธิสัตว์จึงจุติจากพรหมโลกบังเกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสี พระโพธิสัตว์นั้นพอประสูติพระชนกชนนีให้สงสนานแล้วได้ประทานแก่พระนมเพื่อให้ดื่มถันธาราพระโพธิสัตว์นั้นอันแม่นมทั้งหลายให้ดื่มน้ำนมอยู่ก็ทรงกันแสง ลำดับนั้นจึงได้ทรงประทานพระโพธิสัตว์นั้นให้แก่พระนมอื่นในมือของมาตุคามพระโพธิสัตว์ไม่เป็นผู้นิ่งเฉยลำดับนั้นจึงได้ประทานพระโพธิสัตว์นั้นแก่บุรุษคนหนึ่งผู้เป็นข้าบาทมูลิกา พอข้าบาทมูลิกาคนนั้นรับเอาเท่านั้นพระโพธิสัตว์ก็หยุดนิ่งครั้นในวันตั้งชื่อพระโพธิสัตว์นั้นพระชนกชนนีได้ทรงขนานพระนามว่าอนิธิคันธกุมาร ตั้งแต่นั้นมาบุรุษเท่านั้นจึงจะพาพระกุมารนั้นเที่ยวไป เมื่อจะให้ดื่มน้ำนมจะปิดและคลุมให้ดื่มหรือวางถันในพระโอษฐ์ตามช่องพระวิสูตร เมื่อพระกุมารแม้ประพฤติพระองค์ไปไปมามาอยู่ใครใครไม่อาจแสดงมาตุคามให้เห็น ด้วยเหตุนั้นพระราชาจึงให้สร้างสถานที่ประทับนั่งเป็นต้นไว้ในที่ว่างและให้สร้างชานาคารหอคอยไว้ภายนอกเพื่อพระกุมารนั้น ในเวลาพระกุมารนั้นมีพระชันษาสิบหกพรรษาพระราชาทรงพระดำริว่าเราไม่มีโอรสองค์อื่นอีกส่วนกุมารนี้ไม่บริโภคกามแม้ราชสมบัติก็ไม่ปรารถนาเราได้พระโอรสยากจริงหนอ ครั้งนั้นมีหญิงฟ้อนรุ่นสาวผู้หนึ่งฉลาดในการฟ้อนการขับร้องและการประโคมสามารถที่เล้าโลมบุรุษให้ตกอยู่ในอำนาจของตนได้เข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลว่าขอเดชะพระองค์ทรงพระดำริเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าข้า ฝ่ายพระราชาก็ตรัสบอกเหตุนั้นหญิงฟ้อนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐเรื่องนั้นโปรดยกไว้กระหม่อมฉันจักประเล้าประโลมพระราชกุมารนั้นให้รู้จักกามรอสอ พระราชาตรัสว่าถ้าเจ้าจักสามารถประเล้าประโลมนิธิคันธกุมารผู้โอรสของเราได้ไซ พระกุมารนั้นจักเป็นพระราชาตัวเจ้าจักเป็นอัครมเหสี หญิงฟ้อนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์เป็นเจ้าการประเล้าประโลมเป็นภาระของกระหม่อมฉันพระองค์อย่าทรงปริวิตกดังนี้แล้วเข้าไปหาคนผู้ทำหน้าที่อารักขาแล้วกล่าวว่าในเวลาใกล้รุ่ง เราจักมายืนที่หอคอยภายนอกพระวิสูตรใกล้ที่บรรทมของพระลูกเจ้าแล้วจักขับร้องถ้าพระราชกุมารจักทรงกริ้วพวกท่านพึงบอกเราเราจะหลบไปเสียถ้าทรงสดับพวกท่านช่วยบอกแก่เราเช่นเดียวกัน คนผู้ทำหน้าที่อารักขาทั้งหลายต่างพากันรับคำนางฝ่ายหญิงฟ้อนนั้นในเวลาใกล้รุ่งได้ไปยืนอยู่ณประเทศที่นั้นแล้วขับเสียงเพลงประสานกับเสียงพิณบรรเลงเสียงพิณประสานกับเสียงเพลงขับด้วยเสียงอันไพเราะ พระกุมารทรงบรรทมฟังอยู่ทรงยอมรับว่าดีมีประโยชน์ วันรุ่งขึ้นทรงสั่งให้นางยืนขับร้องในที่ใกล้รุ่งขึ้นวันที่สองรับสั่งให้ยืนขับร้องในหอคอยรุ่งขึ้นวันที่สามรับสั่งให้ยืนขับร้องในที่ใกล้กับพระองค์ด้วยวิธีการอย่างนี้ พระองค์ทรงทำตัณหาให้เกิดขึ้นโดยลำดับลำดับจนถึงซ่องเสพโลกธรรมได้รู้สกามเข้าแล้วออกพระโอษฐ์ว่าขึ้นชื่อว่ามาตุคามเราจักไม่ยอมให้แก่ชายอื่นถือพระแสงดาบเสด็จลงสู่ท้องถนนเที่ยวไล่ติดตามบุรุษทั้งหลาย ลำดับนั้นพระราชารับสั่งให้จับพระกุมารนั้นแล้วให้นำออกไปเสียจากพระนครพร้อมกับกุมาริกานั้น ฝ่ายพระกุมารและชายาทั้งสองเสด็จเข้าป่าไปยังแม่น้ำคงคาด้านใต้สร้างอาสมอยู่ในระหว่างแม่น้ำคงคาและมหาสมุทรโดยมีแม่น้ำคงคาอยู่ด้านหนึ่งและมีมหาสมุทรอยู่ด้านหนึ่งสำเร็จการอยู่ณที่นั้น ฝ่ายนางกุมาริกานั่งอยู่ในบรรณศาลากำลังต้มหัวเผือกเง่าไม้และผลไม้อยู่พระโพธิสัตว์นำผลาผลทั้งหลายมาจากป่า ครั้นวันหนึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์แม้นั้นไปเพื่อต้องการผลหมากรากไม้มีพระดาบสรูปหนึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะในมหาสมุทรเหาะมาทางอากาศในเวลาภิกขาจารเห็นควันไฟนั้นจึงลงยังอาสม ลำดับนั้นกุมาริกานั้นเชิญพระดาบสนั้นให้นั่ง โดยกล่าวว่าท่านจงนั่งรอจนกว่าดิฉันจะต้มเสร็จแล้วเล้าโลมด้วยความเด่นของหญิงให้เสื่อมจากฌานทำพรหมจรรย์ของดาบสนั้นให้อันตรธานหายไป พระดาบสนั้นเป็นเหมือนกาปีกหักไม่อาจละนางกุมาริกานั้นไปได้คงอยู่ในที่นั้นเองตลอดทั้งวัน ในเวลาเย็นเห็นพระโพธิสัตว์มาจึงรีบหนีบ่ายหน้าไปทางมหาสมุทรลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงชักดาบออกไล่ติดตามดาบสนั้นไปด้วยเข้าใจว่าผู้นี้จักเป็นศัตรูของเรา พระดาบสแสดงอาการจะเหาะขึ้นในอากาศจึงตกลงไปในมหาสมุทร พระโพธิสัตว์คิดว่าดาบสผู้นี้จักมาทางอากาศเพราะฌานเสื่อมจึงตกลงในมหาสมุทรบัดนี้เราควรจะเป็นที่พึ่งอาศัยของดาบสนี้แล้วยืนที่ชายฝั่งได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่าเมื่อน้ำไม่กระเพื่อม ดาบสนี้มาได้ด้วยฤทธิ์เองครั้นถึงความระคนด้วยหญิงก็จมลงในห้วงมหรรณพ ธรรมดาว่าหญิงเหล่านี้เป็นผู้ทำบุรุษให้งงงวยมีมายามากและยังพรหมจรรย์ให้กำเริบย่อมจมลงในอบายบัณฑิตรู้ชัดอย่างนี้แล้วพึงหลีกเว้นเสียให้ห่างไกล หญิงเหล่านั้นย่อมเข้าไปคบหาบุรุษใด เพราะความรักใคร่พอใจหรือเพราะทรัพย์เขาย่อมเผาบุรุษนั้นเสียฉับพลันเปรียบเหมือนไฟไหม้ที่ของตนเองฉะนั้น สมจริงดังที่ท่านโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าหญิงทั้งหลายนี้เป็นผู้มีมายาดุจพยับแดดความโศกโรคและอันตรายย่อมเกิดแก่ผู้สมาคมกับหญิงร่ำไป อันหนึ่งหญิงทั้งหลายกล้าแข็งเป็นดุจเครื่องผูกเป็นบ่วงแห่งมัจจุราช และมีมหาภูตรูปดุจคูหาเป็นที่อาศัยบุรุษใดคุ้นเคยในหญิงเหล่านั้นบุรุษนั้นเท่ากับคนอาถรรพ์ในนรชนทั้งหลาย คำที่เหลือพึงประกอบความโดยในก่อนนั่นแลฝ่ายพระดาบสครั้นได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้วยืนอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรนั่นเองทำฌานที่เสื่อมให้กลับเกิดขึ้นอีกแล้วไปยังที่อยู่ของตนทางอากาศ พระโพธิสัตว์คิดว่าพระดาบสนี้เป็นผู้อบรมมาแล้วอย่างนี้ไปทางอากาศเหมือนปุยนุ่นแม้เราก็ควรทำฌานให้เกิดแล้วไปทางอากาศเหมือนพระดาบสนี้ ครั้นคิดแล้วก็ไปยังอาสมนำหญิงนั้นไปส่งยังถิ่นมนุษย์แล้วส่งไปด้วยคำว่าเจ้าจงกลับไปเถิด เสร็จแล้วก็เข้าป่าสร้างอาสมในภูมิภาคอันรื่นรมแล้วบวชเป็นฤาษีกระทำกสิณบริกรรม ยังอภิญญาและสมาบัติให้บังเกิดได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศอริยสัจธรรมทรงประชุมชาดก ในเวลาจบอริยสัจภิกษุผู้กระสันจะสึกได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลกนิธิคันธกุมารในการนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แล อรรถกถาจุลปโลภนชาดกจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีการด้วยเทอญ